ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนลีวายนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดสกลนครนะครับ ส่งแบบมาด้วยครับ ช่างหนึ่งจัดให้ครับ reset ทรงใหม่เลยนะ ตัดต่อปลายขาด้วย ล้มตะเข็บในครับ ติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดสกลนครรับของเรียบร้อยเลยนะครับ ใส่แล้วพอดีสวยกว่าเก่านะครับ ลูกค้าส่งแบบมาด้วยครับจากสกลนครนะครับ แล้วก็เป็นเกงยีนลีวายนะครับต้องการ reset ทรงใหม่ทั้งตัวนั่นแหละครับ อ่าช่างหนึ่งมีการตัดต่อปลายขานะครับ ล้มตะเข็บให้ด้านในครับ เก็บทั้งด้านนอกด้านในว่างั้นเถอะอ่าตามสไตล์งานของช่างหนึ่งครับ ลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า หรือแอดไลน์เบอร์โทรของช่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไลน์เด้งขึ้นแล้วก็สอบถามส่งไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลเข้ามาได้ ช่างหนึ่งรับงานทั่วประเทศไทยนะครับ งานแก้ทรงไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตยีนหรือว่ากางเกงยีน ทุกแบรนด์นะครับ ทุกแบรนด์ที่มีอยู่นะครับ ช่างหนึ่งจัดให้ได้นะครับ เนี่ยล้มตะเข็บให้แล้วก็ประกอบเข้านะครับ แล้วก็จะวางให้มันสมเหตุสมผลเนาะเวลาเก็บเข้าแล้วอ่ะ อ่า ตะเข็บก็จะจัดให้แจ่มๆนะครับ แน่นๆทนๆนะครับ ใช้ได้นาน งานสไตล์ช่างหนึ่งเวลาอ้วนเอ่อเวลาผอมลงก็เก็บเข้าได้ เวลาอ้วนขึ้นก็ขยายออกได้นะครับ อันนี้ก็ใส่ประกอบหูครับผม อันไหนที่สมควรอยู่ที่เดิมก็สมควรอยู่ที่เดิมครับช่างหนึ่งจะไม่เอาอะไรออกนะ อ่าพวกหมุดพวกอะไรพวกนี้จะไม่เอาออกครับยืนพื้นเดิมให้มากที่สุดนะครับ เวลาลูกค้าไปสวมใส่ก็จะหล่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นครับก็คือไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่า ทรง ว่าแก้ทรงว่างั้นเถอะ ครับ งานแก้ทรงนี้คือมันจะเฉพาะตัวบุคคลนะครับเพราะว่าช่างหนึ่งจะถามสรีระของแต่ละคนนะครับว่าเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณไหนนะครับแล้วก็ต้องคุยงานกันก่อนเบื้องต้น แล้วก็ได้ข้อมูลทุกท่านหนึ่งก็ลงมือทำอย่างที่เห็นครับนี่คืองานตัดต่อครับ จัดให้แจ่มๆเลยครับผม ตะเข็บช่างหนึ่งก็คือเป็นเอกเอ่อเป็นลักษณะของสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับจะเป็นใหญ่ๆอ้วนๆนะเข้มๆเนี่ยเป้าเป้ายกขึ้นนะช่างหนึ่งยกเป้าขึ้นด้วย เออล้มตะเข็บในตะเข็บนอก เออ ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ารอยต่ออยู่ตรงจุดไหนเออก็เก็บซ่อนไว้นะมันจะได้ดูดีเออตัดต่ออย่างจำเลยครับสวยมากครับ ขอบคุณมากๆลูกค้าจากสกลนครนะครับไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วเข้ามาใช้บริการและมีงานต่อเอ่อเพิ่มเติมอีกแล้วส่งมาตามหลังนะครับ จะตัดปลายตัดต่อไปขายกางเกงยีนอีกสามตัวนะลูกค้าบอกว่าอย่างนั้นก็คุยกันเรียบร้อยแล้วครับ ช่างหนึ่งยินดีให้บริการลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับเหนือใต้ออกตกอีสานได้หมดเลยครับหรือใต้ล่างหรือบนสุดมาได้เลยครับช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม